ใช้
สวัสดีครับ
ที่อ่างหนองปลาไหลจังหวัดชลบุรี
นี่พาแนป
ปีละห้าล้านลูกบศก์เมตรและการสูบน้ำจากคลองสะพานไปเก็บไว้ในอ่างประแสจังหวัดระยองปีละ
เป็นไอศกรีม confection วานิลาผสมองุ่นนี่นี่
สิบ ล้านลูกบศก์เมตรซึ่งจะดำเนินการได้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เขาบอกมาว่า ไอศกรีมวานิลา white chocolate กรุบกรอบและซอสองุ่น
ส่วนราชการนะคะจะบริหารจัดการอ่างน้ำทั้งหก
นี่พาแนป
แห่งเดิม
ยี่สิบห้าบาท
ให้กักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นรวมกันได้อีกแปดสิบสี่
เปิดยังไงหลายคนบอกสงสัย
ล้านลูกบศก์เมตรและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นอีกสี่แห่งในลุ่มน้ำวังตะโนด
เปิดในตรงฝาพลาสติกก่อน อันดับแรก แล้วก็ชั้นที่สองเปิดตรงนี้
ได้แก่อ่างคลองประแกด อ่างคลองพระวาใหญ่
นี่
อ่างคลองหางแมว และอ่างคลองวังตะโนด ทั้งหมดจะเพิ่มน้ำได้
เออ
สามร้อยแปดจุดห้า ล้านลูกบศก์เมตรและระยะยาวนะคะจะผันน้ำจากเขื่อนสตึงนำประเทศกัมพูชา
สังเกตนี่ ก็เหมือนไอศกรีมวอลอะแบบขนาด มินิเนี่ย
มายังอ่างประแสจำนวน
วานิลาเนี่ย
สามร้อยล้านลูกบศก์เมตรต่อปี
แต่อันเนี้ย เป็นแบบ
ซึ่งการประเมินเบื้องต้นค่ะต้องใช้งบประมาณเจ็ดหมื่นสี่พันล้านบาทค่ะ
เขาเอาช็อกโกแลตวานิลาผสมกับซอส องุ่นเนี่ยเออแต่ยังมี
มาถึงรายงานพิเศษที่น่าสนใจนะคะ
สตรอเบอรี่ด้วยนะฮะ
เรื่องของรถยนต์ไร้คนขับนั้นกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากทั่วโลกนะคะ ส่วนประเทศไทยรถยนต์ประเภทนี้จะเข้ามาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ติดตามในรายงานพิเศษจากคุณบัญชาชุมชัยเวชในรถเปลี่ยนโลกสองพันสามสิบ
อร่อยอ่ะ อืม เหมือนวอลเลยอะ แต่เนี่ยเป็น วานิลา
ค่ะ
ใส่ซอส นี่เห็นไหม ใส่ซอสองุ่นเลยอะ หวานมากอ่ะ ชอบ ลาตรงนี้ด้วยอันนี้นะฮะเดี๋ยวนี้
ทำไมนั่งกันไปเฉยๆก็พอเหรอ ไม่ต้องขับต้องชาหรอกได้
ดูหน้าตานี่ อร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายงานพิเศษ
พอไปทำอะไร
ลาตรงนี้ครับสวัสดีค่ะ
รถเปลี่ยนโลกสองพันสามสิบ
คนขับ
บ๊ายบาย
ต่อไปนี้คน